ทีนี้หลักการคือสมมุติเราเริ่มเรียนรู้เราจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ง่ายก่อนเสมอ พี่จะขอยกตัวอย่าง C major scale ก็คือมันจะมีโน้ต นี่โด เรมีฟาซอลลาทีโดไปเรื่อยๆ ทีนี้โน้ตแต่ละตัวเนี่ยเราเรียกลำดับได้ เช่นถ้าเป็น C major โน้ต C ตรงนี้เราจะเรียกว่าลำดับที่ 1 อันนี้ลำดับ 2 อันนี้ลำดับ 3 ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างคอร์ด การสร้างคอร์ดก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวพี่ตัดโชะตรงนี้มา เพื่อที่จะเขียนให้พวกเราดู สมมติว่าพี่เอาตัวนี้เป็นตัวที่ 1ตัวนี้ตัวที่ 2 อันนี้ตัวที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะ 11 12 ไปเรื่อยๆ คอร์ดที่ 1 หรือเราจะเอาหยิบตัว C ขึ้นมาสร้างเป็นคอร์ดเนี่ย เราจะเอาโครงสร้างตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 คือมันจะโยงข้ามอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าการโยงข้ามแบบนี้ เพราะฉะนั้น 1 3 5 ตรงนี้รวมกัน เขาเรียกว่าเป็นคอร์ด C ก็คือคอร์ด C ประกอบไปด้วยโน้ตตัว C โน้ตตัว E แล้วก็โน้ตตัว G ทีนี้คอร์ดที่2พี่จะใช้สีเขียวก็แล้วกัน คอร์ดที่ 2 เราจะเอาตัวนี้ เห็นไหมตัวที่ 2 ของมัน เห็นไหมนี่ตัวที่ 2 โยงข้ามไปเอาตัวที่ 4 โยงข้ามไปเอาตัวที่ 6 เห็นไหมเพราะฉะนั้นคอร์ดที่ 2 เราจะได้คอร์ดอะไรครับ คอร์ด D แต่มันจะเป็นชนิด minor เพราะฉะนั้นคอร์ด D minor เท่ากับโน้ตอะไรบ้าง โน้ต D โน้ต F แล้วก็โน้ต A เห็นไหมง่ายไหม ให้ทายว่าคอร์ดที่ 3ทำยังไง คอร์ดที่ 3 ต้องเริ่มจากตัวไหนหลายคนเริ่มเข้าใจละ คอร์ดที่ 3 เราจะต้องเริ่มจากตัว E เห็นไหมอันนี้ขออนุญาตทับนะ นี่คือคอร์ดที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็โยงข้าม E มาเอา G แล้วข้ามมาเอา B เห็นไหมเราจะได้คอร์ดตัวหนึ่งที่เรียกว่าพี่เขียนข้างบนนะ E minor คอร์ด E minor มีโน้ตอะไรบ้าง สะกด E G B ต่อมาคอร์ดที่ 4เอาสีอะไรดี เอาสีม่วง คอร์ดที่ 4 เราจะต้องเริ่มโน้ตตัวที่ 4 คือคอร์ดอะไรครับ F ทีนี้เราก็เอา F ข้ามมาเอา A ข้ามมาเอา C เห็นไหมง่ายไหมเป็นคอร์ด F major คอร์ด F major สะกดด้วย F อะไรต่อมา A ต่อมา C เห็นไหมโคตรง่ายเลย อันนี้คือการไล่คอร์ดไปเรื่อยๆอ่ะคอร์ด F แล้วต่อมาคอร์ด A คอร์ด A พี่เอาสีนี้ คอร์ด A คือคอร์ดลำดับที่ 6 เอ้ยไม่ใช่คอร์ด G ขอโทษที คอร์ด G คือคอร์ดลำดับที่ 5 เราก็เอา G ข้ามมาอะไรครับ เอา B ข้ามมาเอา D เห็นไหม มันก็คือคอร์ด G อ่ะพี่เขียนตรงนี้แล้วกัน ทับไปเลย คอร์ด G สะกดไปด้วยโน้ตอะไรครับ G โน้ต B โน้ต D เห็นไหมต่อมาคอร์ดลำดับที่ 6 ของสเกล คอร์ดลำดับที่ 6 ของสเกลคือคอร์ด A แล้วก็เอา A ข้ามมา C C ข้ามมา E โหโคตรง่าย เป็นคอร์ด A minor เดี๋ยวชนิดคอร์ดเดี๋ยวว่ากันทีหลัง คอร์ด A minor ประกอบไปด้วยโน้ตอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยโน้ต A ประกอบไปด้วยโน้ต C ประกอบไปด้วยโน้ต E เห็นไหมเป็นคอร์ดลำดับที่ 6 ต่อมาคอร์ดลำดับสุดท้ายของคีย์นี้ คือคอร์ดที่ 7 คือ B เพราะฉะนั้นคอร์ด B เราก็เอา B โยงข้ามมาเอา D โยงข้ามมาเอา F มันจะกลายเป็นคอร์ด B dim นี่เราจำง่ายๆคอร์ดที่ 7 มันจะต่างพวก คอร์ด B dim สะกดยังไง B แล้วก็มาเอา D แล้วก็มาเอา F แบบนี้เรื่อยๆ นี่คือคอร์ด 7 คอร์ดใน Major Scale C Major Scale คอร์ด 1 C คอร์ด 2 D minor คอร์ด 3 E minor คอร์ด 4 F คอร์ด 5 G คอร์ด 6 A minor คอร์ด 7 B dim เพราะฉะนั้นในทุกๆ Major Scale มันจะมีคอร์ดทั้งหมดอยู่ 7 คอร์ดแบบนี้ตามโครงสร้างที่พี่ได้สร้างให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าใครจำอะไรไม่ได้ ให้มาดูริมเปียโน 1 3 5 ข้ามหัวไปเรื่อยๆ